อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เปิดคะแนนความสามารถเด็กปืน ไอ้ปืนใหญ่ส่งท้ายเปิดบ้านขยี้ทอฟฟี่ 5-1 อารอนแรมเดล 6 คะแนน ต้นครึ่งแรกได้เซฟลูกยิงนอกกรอบของเกรที่ทุบออกไปได้ ก่อนจะมาเสียประตูในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรก ช่วงหลังคลีนชีทสำหรับแรมเดลไม่มีเลย ล็อบโฮดิ้ง 6 คะแนน ประตูตีไข่แตก โฮดิ้งปล่อยบอลผ่านหน้าตัวเองไปแทนที่จะเข้าเล่นบอลทำให้หลุดไปถึงฟานเดอเบกต้นครึ่งหลังเกือบหางานให้กับแรมเดลจากจังหวะจ่ายคืนหลังแรง ดีที่เพื่อนยังเอาตัวรอดได้ กาเบรียลมากันเยส 7 คะแนน เป็นกองหลังจอมยิงประตูจริงๆ กาเบรียลเป็นคนซัดในทีมชิงหนีห่างเป็น 4-1 นับเป็นประตูที่ 5 ของเขาแล้วในฤดูกาลนี้ ส่วนเกมรับก็ไม่ได้เจอความกดดันอะไรมาก เซดริก ซัวเรส 7 คะแนน เกมรับค่อนข้างงานสบายเพราะเจอกับเดเล่อาลี่ที่ไม่ได้มีความเร็วอะไรทำให้เล่นเกมบุกเป็นส่วนใหญ่และทำประตูให้ทีมขึ้นนำ 3-1 จากสูตรเตะมุมที่วิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อ ลูก 4 ก็ได้แอสซิสต์ไปด้วย ลูกยิงของเขาดันไปเข้าทางกาเบรียลพอดี นูโน่ ตาวาเรส 6 คะแนน มีโอกาสได้เล่นเกมรุกอย่างเต็มที่ ซึ่งจังหวะเติมก็สอดขึ้นไปได้ดี แต่ปัญหาก็เหมือนเดิมคือจังหวะสุดท้ายไม่แน่นอน โอกาสยิงก็ซัดข้ามคานไปไกลตามสูตร ส่วนเกมรับก็ยังเหวอเหมือนเดิม โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ 7 คะแนน เก็บบอลจังหวะ 2 ถือว่าเอลเนนี่ทำได้ดีทำให้ทีมครองบอลได้อย่างต่อเนื่อง ออกบอลก็ทำได้แน่นอน ก็ถือว่าเอลเนนี่มาช่วยประคองทดแทนปาเตได้ในระดับหนึ่ง กรานิต ชาก้า 6.5 คะแนน การรับส่งจ่ายบอลในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษของเอเวอร์ตันทำได้ดี ช่วงแรกมีปากเสียงกับอาลี่แต่ก็ยังควบคุมอารมณ์ได้ มาร์ตินโอเดการ์ด 8 คะแนน ทำได้ดีตามมาตรฐาน ถ้าเขาได้บอลใกล้กรอบเขตโทษของคู่แข่ง ก็จะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้เสมอ วันนี้มีแทงช่องทะลุสวยๆให้เพื่อนได้ 2-3 ครั้ง และเขาก็มาเป็นคนยิงลูกที่ 5 ที่โชว์การยิงอย่างเยือกเย็น บูคาโยซาก้า 6.5 คะแนน มีโอกาสหลุดกระชากเดี่ยวไป 2 ครั้ง แต่จังหวะยิงทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ครั้งแรกแปรหลุดเสา อีกครั้งโดนบล็อกได้ทัน แต่ก็เก็บเพิ่มไปอีก1แอสซิสต์จากลูกเตะมุม กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ 7.5 คะแนน เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ที่ยิงไปโดนแขนอีโวบี้ ก่อนที่รอบนี้เขาจะเป็นคนสังหารจุดโทษเอง ส่งให้ทีมขึ้นนำ 1-0 ก่อนประตูที่ 2 จะเป็นมาร์ติเนลลี่มงเช็คจากลูกเตะมุมให้กับเอ็ดดี้โมงเน่งๆเข้าไป เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย 6.5 คะแนน ได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงท้ายฤดูกาล และก็เป็นคนทำประตูนำห่าง 2-0 แต่บทบาทกับเกม เอ็ดดี้ยังขาดความต่อเนื่องไปหน่อย ตัวสำรอง อัลเบิร์ต แซมมี่ โลคองก้า 6 คะแนน ดูแล้วการเล่นตำแหน่งเบอร์ 8 น่าจะง่ายสำหรับโลกองก้ามากกว่าจะไปเล่นเบอร์ 6 ลงมาก็พอเล่นได้ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนัก อเล็กซอง ลากาเซต 6 คะแนน นี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับอาร์เซนอลแล้วก็ได้สำหรับลากาเซต ได้ลงเล่นในช่วงราวๆ 20 นาทีสุดท้าย ก็มีโอกาสสับไกล 2 ครั้ง แต่ก็ยังยิงคมไม่พอที่จะเป็นประตู บอลหลุดกรอบออกไปแบบไม่ไกลเคียงสักเท่าไหร่ นิโคลัส เปเป้ 6 คะแนน ถือว่ามีส่วนกับประตูที่ 5 ของโอเดการ์ดที่เขาเป็นคนเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษให้กับโอเดการ์ดยิง กาเบรียล เคซุสเปิดเผยว่าเขาได้บอกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับความปรารถนาที่จะย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่อาร์เซนอลยังคงเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญาดาวเตะบราซิเลียนรายนี้ ทั้งนี้เคซุสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 กับแมนซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยลูกทีมของเป๊ป กัวเดโอล่าคัมแบ็กจากตามหลังกลับมาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 ได้ที่เอติฮัดสเตเดียม เมื่อต้นเดือน เอเย่นของเคซุสเปิดเผยว่าชื่นชอบข้อเสนอของอาร์เซนอลและอธิบายถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมทีมของมิเกล อาร์เตต้าว่าเป็นไปได้สูง แต่เอเย่นของแข้งวัย 25 ก็ยังเปิดเผยอีกว่ายังมีอีก 6 สโมสรที่ให้ความสนใจเช่นกัน ในการให้สัมภาษณ์หลังชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้ เคซุสเปิดเผยว่าเขาจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับสโมสรต่อไปของเขาในช่วงวันหยุดฤดูร้อนนี้ เกี่ยวกับอนาคตของผมมันยังคงยังไม่แน่นอน ผมยังมีสัญญากับซิตี้และผมได้แสดงปรารถนาต่อซิตี้และตัวแทนของผมไปแล้ว ผมชัดเจนอยู่ในหัวแล้วว่าผมต้องการอะไร วันนี้ผมอยากฉลองให้เต็มที่ เห็นได้ชัดว่าผมมีความสุขมากที่นี่ พรุ่งนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับผม ภรรยาของผมและครอบครัวของเรา เฮเลนาลูกสาวของผมก็จะลืมตาดูโลก ดังนั้นผมต้องใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้ จากนั้นก็คิดเกี่ยวกับเรื่องทีม ยิ้มให้กับทีมอีกครั้ง และในวันหยุดผมจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของผมบทสรุปทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มาดูหน้าตาของทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้กันบ้าง มีผู้เล่นชื่อดังหลายคนที่ติดเข้ามาในทีมชุดนี้ ทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูทีมครูจากนอริช หลายต่อหลายครั้งในด่านชาวดัตช์รายนี้ก่อความผิดพลาดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ซึ่งผลงานก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเกมรับของนอริชย่ำแย่มากแค่ไหน จนจองตั๋วหล่นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพก่อนใครเพื่อน กองหลัง นูโน่ ตาวาเรสจากอาร์เซนอล ในช่วงแรกที่เคเรน เทียนี่แบ็กซ้ายตัวจริงของอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บ ตาวาเรสควรจะก้าวขึ้นมาทดแทนได้ แต่เขากลับปรับตัวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้ มีปัญหาทุกครั้งเมื่อต้องเล่นเกมรับ กองหลัง แฮร์รี่ แม็กไกวร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนทั้งคู่แข่งและชาวเน็ตปูยี่ปูยำใส่ตลอดทั้งฤดูกาล หลายต่อหลายนัดฟอร์มหลุดเอาดื้อๆ และมีชื่อติดทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์บ่อยครั้ง กองหลัง เอชลีย์ คอนซาจากแอสตันวิลล่า คอนซาไม่สามารถรักษามาตรฐานได้ ปีนี้เจ้าตัวเล่นผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าปีหน้าสตีเวน เจอราร์ดอาจจะต้องหาคนที่ดีกว่ามาทดแทน กองหลัง อารอน วานบิซาก้าจากแมนยูไนเต็ด จากคนที่เคยเป็นแคนดิเดตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ แต่มาถึงตอนนี้กลับเป็นแค่แข้งตัวสำรองของแมนยู เกมรับอาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่เมื่อดูภาพรวมทั้งรุกและรับวานบิซาก้าสอบตกอย่างชัดเจน กองกลาง อดัม ฟอร์ชอจากลีดยูไนเต็ด แฟนลีดอาจไม่ได้เพ่งเล็งโจมตีฟอร์มของฟอร์ชออะไรมากนัก เพราะสภาพทีมในปีนี้เจอเรื่องร้ายมาตลอด อย่างไรก็ดี เมื่อดูจากสถิติและฟอร์มการเล่นส่วนตัวนั้น ฟอร์ชอดีไม่พอเลยสำหรับเวทีพรีเมียร์ลีก กองกลาง อัลลันจากเอเวอร์ตัน กลายเป็นว่าปีที่ 2 ของเวทีพรีเมียร์ลีกต่างกับปีแรกอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าปะทะหรือการคุมเกมแดนกลาง กองกลาง ชอน ลองสตาฟจากนิวคาสเซิล ถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับท็อป แต่ผลงานในปีนี้ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ทั้งที่เป็นมิดฟิลด์แบบ box to box แต่ภาพที่เราเห็นปีนี้นั้น เขาเล่นสไตล์นี้ไม่ได้เลย กองหน้า มาคาราฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ด จากตัวความหวังกลายเป็นตัวที่ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นสตาร์ของทีมได้ เมื่อดูจากฟอร์มการเล่นและปฏิกิริยาที่แสดงออกมา กองหน้า โรเมลู ลูกากูจากเชลซี เริ่มต้นเหมือนจะไปได้สวย แต่พอเวลาผ่านไป ลูกากูเจอปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบของโทมัส ทูเคิล และหลุดตัวจริงไปหลายนัด ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเขาไม่มีความสุขกับทีม กองหน้า ฮาวิบานจากเลสเตอร์ เป็นซีซั่นที่บานทำอะไรก็ติดขัดไปซะหมด ทั้งเรื่องการเลี้ยงบอลที่ไม่ผ่านคู่แข่ง หรือการจบสกอร์ด้วยตัวเอง จากที่เคยเป็นตัวเลือกในทีมชาติอังกฤษ ตอนนี้ไม่ได้ทำได้ใกล้เคียงที่จะเป็นเช่นนั้นเลยแม้แต่น้อย บทสรุปพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 และนี่คือบทสรุปของซีซั่นอันยาวนานและลุ้นระทึกที่เพิ่งจบลงไป แชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์โควต้ายูโรปาลีกอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โควต้ายูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเวสต์แฮม ตกชั้นเบอร์สลีย์วัตฟอร์ดนอริช เลื่อนชั้นฟูแล่มบอร์นมัธฮัดเดอร์ฟิลด์หรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ เรียกได้ว่าต้องวัดกันจนถึงวินาทีสุดท้ายของฤดูกาลจึงจะหาบทสรุปที่ชัดเจนในสงครามการแย่งชิงพื้นที่ต่างๆ เริ่มจากการหนีตกชั้นที่ลีดยูไนเต็ดสามารถบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดทำให้อยู่รอดได้ในฤดูกาลหน้าขณะที่เบอร์สลีย์เปิดบ้านพ่ายให้กับนิวคาสเซิลทำให้ต้องตกชั้นไป ส่วนพื้นที่อันดับ 6 เวสต์แฮมเกือบเบียดขึ้นมาได้แต่สุดท้ายถูกไบรตันยิง 3 ลูกรวดแซงชนะ 3-1 นั่นหมายความว่าปีศาจแดงแม้จะแพ้แต่ก็ดีพอที่จะรั้งพื้นที่ยูโรปาลีกเอาไว้ได้ส่งให้ขุนค้อนจะได้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลหน้าแทน ด้านอันดับ 4 แม้อาร์เซนอลจะถล่มเอเวอร์ตันได้ถึง 5-1 แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะส่งให้พวกเขาไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะสเปอร์เองก็เอาชนะนอริชไปได้เช่นกัน